ตำบักหุ่ง เบิ่งปลาส้มพี่น้อง อันนี้นะคะ ผัดไก่ใส่หน่อไม้ อันนี้เห็ด นิกาลูส ข้าวเหนียว
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในตามแดดเช่นเคยค่ะนะคะ มื้อนี้นะคะ ปุ๋ยจะพาท่านผู้ชมกินข้าวนะคะ มาเบิ่งค่ะนะคะ เมนูมื้อนี้มีหยังนะคะ ก็จะมีนะคะ ตำส้มตำนะคะ ปลาส้ม ผัดไก่บ้านใส่หน่อไม้ดอง แล้วก็เห็ดนะคะ มาเด้อค่ะนะคะ มาจ้ำนำกันนะคะ <laughs> อันดับแรกเลยนะคะ ต้องจ้ำบักหุ่งนี่แหละ แซ่บ กินข้าวเหนียว ไปกินกับปลาส้มค่ะ ข่าตะไคร้ ขิง คือสมุนไพรอะ ใส่ไปโลดนะคะ ใบมะกรูดนะคะ หอมแดง กระเทียม พริกสด พริกทอด แซ่บ ปลาส้มมันก็จะส้ม <laughs> นี่หน่อไม้ดอง ไก่บ้าน น่ะ ผัดคือแบบต้องผัดสับ สับเนื้อนะคะ ติดโครงไก่ เอามาผัด รสชาติก็ออกเผ็ดนำเลยค่ะเนี่ย ด้วย นิกาลูเห็ดค่ะ เห็ดสเปนส่วนใหญ่เวลาเขาผัดเขาจะผัดใส่น้ำมันมะกอก ใส่กระเทียม พาสลีย์ ปรุงรสด้วยเกลือ ถ้าใครกินเผ็ดได้เขาก็จะใส่พริกขี้หนูสเปนเล็กๆอะค่ะ ใส่สักหน่วย เห็นไหม ปุ๋ยก็ใส่ไปสองหน่วยนะคะ เพราะว่าปุ๋ยกินเผ็ดได้ อาหารวันนี้นะคะ เป็นอาหารที่คนไทยนะคะ เอามาให้ <laughs> ตำบักหุ่งใส่ปูปลาร้าหอม นัว <laughs> แซ่บกับปูสด เฮ็ดกับข้าวหลายๆเนี่ย เฮ็ดเทื่อเดียวกินหมดมื้อ หน้าหนาวแฮ่งขี้คร้าน เฮ็ดแล้วก็ตั้งจั่งซี้แหละนะคะ ยามหิวก็ย่างมากิน กินหมดมื้อ ท่านผู้ชมยังบ่ทันกินข้าวก็ฟ้าวมาค่ะ อาหารมื้อนี้เป็นอาหารมื้อเช้าเที่ยงเย็น <laughs> มื้อค่ำ มื้อไหนก็ได้ที่นึกอยากจะกินนะคะ เฮ็ดก็เฮ็ดหลายๆโลด หน้าหนาว มาอ่างล่ะ คนไทยนะคะ บ่ถิ่มกัน <laughs> มีแนวแซ่บก็แบ่งกันกินนะคะเนี่ย ปลาส้ม เพิ่นเฮ็ดเองแน่ ปุ๋ยเอามาทอด แล้วปุ๋ยก็เป็นคนปรุงรสนะคะ ถ้าใครอยากบีบบักนาวก็บีบ อาหารที่อยู่แบบช่องธรรมดา <laughs> ที่ไม่ใช่ช่องฟรีซอะ นี่คืออาหารล็อตสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะติดเทศกาลยิ่งยาวเลยนะคะ เฮาก็สิเลาะกินบ้านญาติแหน่ บ้านหมู่แหน่ หรือจะเป็นบ้านเฮานะคะ ก็บ่ฮู้นะคะ เฮาอะเคลียร์พื้นที่ไว้ก่อน <laughs> เสียดายแนวกินค่ะ เมนูที่แซ่บที่สุดถูกปากเราก็จะเป็นเนี่ยแหละ อาหารไทยอะ อยู่ต่างประเทศนี่หากินบ่ได้ง่ายๆเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ไผอยู่ใกล้เมือง ร้านเอเชียหลาย ก็สิซื้อกินง่ายอยู่นะคะ มันก็แพงทุกหม่องนั่นล่ะ อย่างผักอะ ไม่ว่าจะผักไทย ผักสเปนนะคะ แพงหมด บ่เชื่อก็ลองซื้อพวกหัวกะหล่ำดูเด้ หากะหล่ำ พวกฟักทองอะไรเงี้ย หัวบักเอฟ อยู่นี่ยิ่งผักของไทยค่ะ ตามห้างที่ขึ้น ที่มีขายเห็นบ่อยก็จะเป็น พวกใบมิ้นท์สาระแหน่เนาะ เขาทำแค่เนี้ย ม้วนคำเดียวอะนะคะ พวกผักชีอะ ต้นหอม ใบน้อยๆ มื้อนี้บ่ได้เข้าสวนเลย ฝนมันตกติดต่อกัน ไปก็แฉะ อาจจะไปอยู่มั้ง <laughs> ยังค่ำๆ ไม่มีผักกินแล้ว โอ้ย เผ็ด เมนูเผ็ดทุกเมนู อันนี้แฮงเผ็ด เขาเจ้า อาจารย์ของแฟนปุ้ยนะ เพิ่นกินเผ็ดเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดผัดไก่มา โอ้ เผ็ดสุดยอด เผ็ดแซ่บนะคะ เผ็ดสู้ ตำบักหุ่งใส่กะปูนี่สุดยอด โอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้ยเผ็ดแฮง จะไปหาแนวดับเผ็ดอย่างอื่นนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามปุ๋ยนำเด้อ มื้อนี้นะคะ เอาอาหารไทยนะคะ ที่คนไทยเอามายาม เอามาเยี่ยม เอามาฝากนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่นะคะทำอาหารอร่อยๆ นะคะ มาให้ชิมนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอตัวก่อนนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ